ไงคะ
พาไปเที่ยวน้ำตกหน่อยดีไหม
อุ้ยน้ำตกชุดนี้เลยเหรอจะได้เหรอไป
ชุดนี้เลยแล้วก็ไปเล่นน้ำตกแล้วก็ไปชมฝูงผีเสื้อด้วย
โอ้โหได้เลยค่ะ
ไปที่เดียวฮะไปชมความสวยงามทั้งผีเสื้อแล้วก็เล่นน้ำตกครับไปกันเลยครับที่จังหวัดขอนแก่นครับเอาใจสายชิลสายรักธรรมชาตินะครับ นี่แหละฮะที่น้ำตกห้วยเขครับอยู่ที่บ้านคำปากดาวตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ ตอนนี้ครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำพองครับแล้วก็นักท่องเที่ยวบางส่วนก็เดินทางเนี่ยมาที่น้ำตกแห่งนี้นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ครับก็จะมาตรวจสอบความปลอดภัยนะครับดูกระแสน้ำดูสีของน้ำรวมถึงนะฮะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวเพราะว่าช่วง้นี้ฮะ
อุ ย
น้ำตกค่อนข้างแรงเป็นผลมาจากพายุโนอึลที่พัดผ่านครับ
ค่ะ
แต่พอมาถึงที่นี่ครับนอกจากจะเห็นน้ำตกแล้วเห็นอะไรฮะน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ นี่ไงน้องผีเสื้อโอ้โห
นี่
นี่แบบเป็นมิตรกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
เห็นผีเสื้อเป็นผีเสื้อเจ้าถิ่นนะมาเกาะแขนเกาะหมวกเนี่ยมาต้อนรับ
เออ อืม
ทักทายเจ้าหน้าที่ทักทายนักท่องเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้นะครับซึ่งน้ำตกห้วยเขแห่งนี้ครับเป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้จังหวัดขอนแก่นมากเป็นน้ำจากลำห้วยยางน้อยและลำห้วยกุดบากครับก็ไหลมารวมกันแบบนี้เป็นลำห้วยเขบนเทือกเขาภูเม็ง จนกลายเป็นน้ำตกห้วยเขครับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับซึ่งที่นี่ฮะมีน้ำตกทั้งหมด5ชั้นฮะมีแต่ความงดงามธรรมชาติระยะทางเดินจากน้ำตกชั้นที่1จนถึงชั้นที่5นะครับเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติอยู่ที่ประมาณ2กิโลเมตรแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ฮะชอบลงเล่นน้ำที่ชั้น1ครับเพราะว่ามีต้นไทรใหญ่อยู่กลางอ่างน้ำนะครับแล้วก็น้ำตกก็ไหลมาตามชั้นหินโขดหินน้ำไหลอันนี้โดดแล้วตุ้มลงมาแบบนี้นะครับ
อ่าเย็นๆเนาะ
พอโดดลงมาปุ๊บมันก็ชื่นใจนะครับซึ่งเนี่ยฮะความสวยงามตรงชั้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ70
ค่ะ
เมตรนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับโอ้โหนี่กระโดดแล้ว คลายความร้อนได้อย่างดีครับโอ้โหนี่กระโดดนะฮะ นอกจากจะลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยทั้งปีแล้วนะครับมาในปีนี้ฮะยังมีผีเสื้อพันถุงทองนะครับเหมือนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะฮะ
โอ้
ก็เกาะกลุ่มบินเล่นในน้ำตกนะครับพร้อมทั้งมาเกาะตามตัวนะฮะนักท่องเที่ยวรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับเหมือนลักษณะมาทักทายไงอ๋อขอต้อนรับสู่น้ำตกห้วยเขเป็น
เออ
reception เป็นพนักงานต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำพองกันหน่อยครับ
ค่ะ
อ๋อธรรมชาติอย่างอื่นนะครับ ก็ถือว่าที่นี่นะครับ มีแหล่งผีเสื้อเยอะนะครับโดยเฉพาะผีเสื้อถุงทองนะครับ มีเยอะมากนะครับ เราจะได้เห็นได้ชมนะครับ เราเดินมาตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เราก็จะเห็นผีเสื้อนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีศาลปู่ ปู่ครัวซับครัวนะครับที่ชาวบ้านเคารพนะครับ ซึ่ง สร้างตั้งแต่สมัยในอดีตการตั้งแต่สมัยที่นี่เป็นที่ทำไม้นะครับ เป็นสัมปทานไม้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนนิยมชมชอบมากครับ ก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นครับ อยู่ใกล้ๆเอง 52 กิโลเมตรเองนะครับ ขับรถมาชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้วนะครับ มาทานข้าวที่นี่ก็ได้นะครับ หรือใครอยากมาตั้งแคมป์ปิกนิกนะครับ one day ก็ได้แล้วแต่ครับที่นี่รองรับได้นะครับ ห้องน้ำเพียงพอครับ
เออ
เห็นไหมฮะให้สัมภาษณ์นักข่าวไปก็ปัดมือไป
เออ คือบินยิ่งกว่าแมลงวันอีกนะผีเสื้อตรงนี้
นี่แหละฮะนั่นก็คือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะของน้ำตกห้วยเขนะเพราะว่าน้ำตกก็มีเต็มพื้นที่รวมไปถึงเนี่ย
<laughs> อา ค่ะ
ผีเสื้อก็บินมาด้วยอวดสายตาให้นักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็อิจฉานะคนที่เล่นน้ำแบบนี้นะโอ้โห
เออธรรมชาติจริงๆนะ ค่ะ อืมเย็น
อ่ะก่อนที่จะเที่ยวน้ำตกห้วยเขจังหวัดขอนแก่นนะครับเจ้าหน้าที่ครับก็มีการฝากเตือนนะครับก็ขอให้โทรศัพท์มาสอบถามก่อน
ๆค่ะ อา
โทรเช็คเส้นทางการเดินทางมาหรือว่าโทรมาถามเจ้าหน้าที่ว่าตอนเนี้ยปริมาณน้ำมันมากหรือเปล่า
เล่นได้ไหมอะไรอย่างงี้
ถ้ามันมากเกินไปหรือว่าสีขุ่นแดงเนี่ยลงเล่นไม่ได้นะ
ใช่
เป็นการบ่งบอกหรือว่าส่งสัญญาณเนี่ยอาจจะมีน้ำป่ามานะครับถ้าดูกระแสน้ำแบบนี้โอ้นี้เล่นได้สบายเลย
ใช่ อาชิลๆอย่างงี้
ก็ดูไม่สบายครับก็ดูเนี่ยไม่สบายขนาดไหนก็นี่กระโดด
โอ้โฮเด็กๆนี่ต้องชอบเลยนะกระโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเด็กกับน้ำนี่เป็นของคู่กันเลย
ครับ มีความสุขนะฮะ
ใช่
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ